เลยจะเอา หนึ่งพันหกร้อย รูปนะฮะ ขึ้นมาให้ดู
ทุกรูปเลย
พูดเล่นพูดเล่น เอาแค่สองรูปพอ
ครับ
ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
นะครับ ซึ่งโจทย์ของเราก็คือ mission นี้นะครับ ง่ายมากๆเลย พอรูปในอดีตโชว์ขึ้นมาแล้ว ให้เตนเนี่ยนะครับ โพสท่า
อืม
ตามรูปในอดีตให้เหมือนกัน
อ่าได้ครับ
อ่าได้ไหมฮะ และให้แฟนๆตัดสินว่าโอเคไหม ได้ไหมฮะทุกคน เข้าใจไหมฮะทุกคน เข้าใจมี prop มีอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยฮะเตน
ได้ครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือรูปในอดีต รูปแรกครับเชิญครับ รูปนี้เป็นยังไงฮะเตน
รูปนี้คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเสร็จเรียนเสร็จแล้วไม่อยากกลับบ้านก็เลยนั่งตรงนั่งนั่งนั่งกับพื้นคุยกับเพื่อนเล่นเงี้ยครับ
อ่า อ่าคุยกับเพื่อนเล่นอยู่
แล้วก็สมัยเด็กๆแบบเรียนเสร็จแล้วก็ไม่อยากกลับบ้านเนอะอยากจะอยู่กับเพื่อน
อ่า ก็เลยนั่งชิลอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับเป็นวัยเป็นช่วงวัยรุ่น
เออแล้ว อ่าเป็นช่วงวัยรุ่น
ช่วงวัยร้อนแรง
นี่ ได้ไหมเดี๋ยวให้เต้นแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะทุกคน ให้เต้นแต่งตัวแป๊บหนึ่งเพราะว่าเอาเหมือนเลย ขอเหมือนเลย นี่ นะฮะ ตอนเด็กๆเต้นน่ารักไหมฮะ เอ้าไม่ใช่เด็กๆ ช่วงวัยรุ่นของเต้น น่ารักไหมฮะ เออ ได้มาได้มา คุณต้องผูกไทใหม่เลยเหรอเนี่ย ว้าว อ่ะดู skill การผูกไทของเต้นฮะทุกคนตาตาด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 ากดดันสุดๆ กดดันสุดๆ กดดันสุดๆ นี่ว้าว ว้าว ว้าว
ไม่ได้ผูกไม่ได้ผูกนานครับกลัวลืม
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ไหมให้พี่ช่วยอะไรไหมโอเคไหมครับ
ครับ
โอเค เรียบร้อยแล้ว
งั้นต้องนั่งนั่งแบบนี้
ใช่ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราทั้งหอที่อยู่ที่นี่จะนับหนึ่ง สอง สามพร้อมกันนะฮะพอสิ้นสุดสามปุ๊บเต้นก็โพสต์ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ
แต่กางเกงมันขาดเหลือเกินครับแป๊บนึงนะครับ
ได้ฮะได้ฮะคุมหน่อยคุมหน่อยคุมหน่อย
โอเค
โอเค เรียบร้อย เทียบกันมิติต่อมิติเลยนะฮะ ให้ดูกันตรงนี้นะครับ โอเค
ครับ
นะฮะ พร้อมนะฮะเต้น
ครับ
เต้นพร้อมแล้ว ทุกคนพร้อมไหม นับพร้อมกันหนึ่ง สอง สามนะหนึ่ง สอง สามได้ไหม โอเคไหม เต้นหรือว่าหน้าเต้นต้องหันข้างนู้น จริงๆแล้วเต้นหันข้างไหน ใช่ป่ะเอาไง
โอ้ข้างไหนต้องดูเพราะมันมีไฟแดกคูล่า
ใช่ ใช่ใช่ ไหนเต้นดูก่อนเต้นดูก่อน
ใช่เจนทำถูกแล้วตอนแรก
ถูกแล้วใช่ไหมแต่ภาพมัน
ถูกแล้วครับ
flip
ใช่ภาพมัน flip
อ่าโอเค เรียบร้อยนะฮะคุณปรบมือให้กับเต้นหน่อยฮะ เป็นไงบ้าง
รู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปสมัย
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
เตนเป็นแมวดุครับ
อ๋อ พี่ต้องช่วยแล้วล่ะเต้นพี่ขอโทษนะได้ไหมเต้นได้ไหม
พี่ช่วยเต้นหน่อยได้ไหมครับ
ได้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 นี่นะฮะ
โอเค
ไม่ง่ายครับไม่ง่าย
ความเป็นเสือมันยาก
เออ โอเค เต้นเตรียมตัวนะครับทุกคนครับนับหนึ่งสองสามนะพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสาม ชะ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  ปรบมือให้กับเต้นหน่อยครับทุกคน
เต้นเหมือนเต้นมาสร้าง สร้างรูปอดีตให้มันแบบอัปเกรดมากขึ้นให้มันไปบนอินเทอร์เน็ตอีกครั้งหนึ่ง